สวัสดีครับผมก็ยังอยู่ใน story มันๆใน Whatcity ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมก็เป็น story ระหว่าง Over กับ NTR ครับผมต้องบอกเลยว่า Over ก็เพิ่งจบกับดูไว้มา NTR ก็เพิ่งจบกับกากินังมาใช่ไหมก็เป็น story ที่เขามาเจอกันในรอบนี้นะครับผมแล้วก็ผมคิดว่า NTR เนี่ยน่าจะมาขอล้างมือครั้งแก้มืออีกครั้งอะนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่า fight ที่เกิดขึ้นเป็นไงเขาบอกว่ามันมาก fight แต่ละ fight คือบัฟกันโคตรมัน แล้วก็เล่นกันสุดนะผมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าไป
แล้วกูหลดแล้วกูหลดแล้วกูหลดแล้ว
เยอะดูให้พี่ดูให้นะพี่ดูให้พี่ดูให้พี่ขวาให้นะ
ลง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 จีโอจีโอ
ลงไปเล่นดิลงไปเล่น
จีโอหลดข้างหลังจีโอข้างหลังในถนนในแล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 น แลนถนนในแลน ข้างในแลนเล่นข้างในแลนที่จอดรถข้างในที่จอดรถข้างในที่จอดรถข้างใน
โกตายโกตายโกตาย
ทองแดงชุบก่อทองแดง
ไปมึงก็ไปมึง
เฮ้ยกูโดนโฟกัสนะกูโดนโฟกัสนะ มึงเข้าไปดีๆมึงเข้าไปดีๆมึงเข้าไปดี
ไปไหนจ้าไปไหนจ้า
ๆไอ้โต้
ไปไหนจ้าพี่เลิฟ ตาย
มาเอาเพื่อนไป
จำตายแล้วโอ้ไม่รู้
มึงรอมึงรอเอามันมึงเอามันมึงเอามันมึงเอามันไอ้เหี้ยมึงเอามันมึงฟังไปจัดเลยเอ็นยา
เหี้ยแม่งเลยกูก่อนเลยสัตว์
ไป แยกศพหน่อย
ดูดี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 
มึงเล่น
คิมยิงกูคิม
มันชุบมันชุบยิงแล้วเพื่อนกูมึงเล่นขวามึงเล่นมาเล่นขวากลับขวาไอ้เซอร์กลับขวา
เห็น
เซอร์กลับขวาเซอร์ กลับ
เอามาดิมึงเอามาดิมันอยู่ตัวเดียวเนี่ย
สเต้สเต้อย่าเพื่อนสเต้สเต้อย่าเพื่อนสเต้
มึงมาเล่นขวาเออชุบ
ยิงหน่อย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 
สเต้สเต้สเต้ ชุบไปชุบไป ชุบไป แป๊บนึงกูโดนยิง
พี่ยิงหน่อยยิงหน่อยไอ้เหี้ย ยิงหน่อย
เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย หาจุดรวมให้เจอหาจุดรวมให้เจอ
ยิงกูยิงกู
หาจุดรวมให้เจอสวย เฮ้ยเน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อย
เฮ้ยฟังพี่ดำหน่อย
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นก่อนหลังรถหลังรถมีตู้เนี้ยหลังรถ
เฮ้ยกูชุบแล้วเผากูชุบแล้วเผา
บีเอ็มดำนะผมมาบีเอ็มดำนะ
เฮ้ยเร็วๆริมถนนริมถนน
มันจะหมดแล้วมึงดันขึ้นไป
มาริมเขาริมเขาริมหาดริมหาดโอ้เทไป เทไป เทไปริมหาด เทไปริมหาด
อุ้มทิ้งอยู่อุ้มทิ้งอยู่พี่ดำ
โอ้เทไปริมหาด
อย่าบูทน้องอย่าบูท
โอ้เทไปริมหาด โอ้เทไปริมหาดโอ้เทไปริมหาด เทไปริมหาด สเต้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  ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนไปชุบพี่ไปชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
เร็วๆเน้น กูรอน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 
พูดดิ ว่าสี่ยี่ตู้
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปกูล็อกรถแล้วกูล็อกรถแล้วกูล็อกรถแล้วมันลงไม่ได้กูล็อกรถแล้ว ปล่อยไปจีโน่ปล่อยไปกูล็อกรถแล้ว
ไปยืนให้กูหน่อย มึงไม่ระวังหลังเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเทไปเทไป
มึงไม่อะไรเลย
ฮัลโหลเห็นไหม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 
ไอ้กันหนีไอ้กันหนีไอ้กันหนี
สติหน่อยโอเวอร์
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ทำไรตัวฟรีมึงรอไม่ทันดิ
ใหญ่เพื่อนมันสติหน่อย
ยังเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
กลางหนอนกลางหนอนเห็นไหม
เล่นทีละคนทีละคนสวย
สวยสวยสวย
สติสติ
ใหญ่เพื่อนนานใหญ่เพื่อนนาน
ยิงให้อยู่เผา
ไม่เป็นไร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 
สวยสวย
เอามันมาเอามันมา
เอามามันมามันมา
ครบยัง เฮ้ยขอเข้าวอร์มหนึ่ง ฮัลโหล GTO หลุดนะแต่กูล็อกแล้ว GTO หลุดแต่กูล็อกแล้ว
โอเคโอเคโอเค เดียวหลุดนะเดียวหลุด
GTO หลุด GTO หลุดแต่ล็อกแล้วมันซ่อมไม่ได้มันเอามาช่วยเพื่อนไม่ได้ GTO อ่ะ
ลงมาริมาหน่อยเพื่อนลงมาริมาหน่อย
เทไปริมหาดถือศพเทไปริมหาดถือศพเทไปริมหาดเลย ถือศพเทไปริมหาดเลยเอาให้หมดเอาให้มันเหลือน้อยที่สุด
ในน้ำป่ะในน้ำป่ะ
เอาให้มันเหลือน้อยที่สุดเอาให้มันเหลือน้อยที่สุด มึงตามไปแทงมันในน้ำเลยสองคนอ่ะ
กูยิงมาแล้วกูยิงมาแล้วในน้ำกูยิงมาแล้ว
เฮ้ยถือใบคนละคนอ่ะถือใบคนละโซ่ถือใบ
มันเหลือคนนึงมันเหลือคนนึงใครว่างเปล่าวะ
เฮ้ยมึง cover ไฟดีพี่มาเบิกรถนึง
ได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เล่นหลังรถไฟเล่นหลังรถไฟ โอ้เล่นหลังรถไฟ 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 โอ้เล่นหลังรถไฟ
หลังรถไฟโอ้หลังรถไฟ
โอ้เล่นหลังรถไฟ
มาเชไม่ได้เล่น
วายเหี้ยขยะหายเหี้ยโคตรฟรี
กูหล่น
มาปล่อยไว้ปล่อยไว้เลยไป
พี่โดนหล่นพี่โดนพี่หล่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 น หลังรถไฟหลังรถไฟบนจีโอ
ตายตาย
ตายเหี้ยอะไร
ผมอยู่อ้วนอ้วนยิงอยู่ยิงแล้ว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  เร็วเร็ว
มึงสิเหี้ยโง่ยี่ตัวยี่ตาเข
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยเว้ยเด็กเหี้ยไม่ได้เด็กเหี้ย เอ้ยเอาเพื่อนมาจุ๊บเพื่อนมาจุ๊บ
เหี้ยแม่งแดกยาวิ่งด้วยไอ้สัตว์
ไปชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วคนนึง
อุ้มมาด้วยอุ้มมาด้วย
มึงดันมามึงดันมา พี่ว่าตำกู เอาไอ้เหี้ยตาเล่ไอ้ตัด
ไปกลับรถเองให้ได้ไปกลับรถเองให้กลับรถเองให้ได้
ไอ้เหี้ยตาเล่
ไอ้เหี้ยดำอยู่ในมือกูแล้ว
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
มันได้อยู่แล้วกดทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรได้ปล่อยมันเลย
ไม่ไร
แม่งด่าตาเขตาเหล่กันเหี้ยอะไรของแม่งวะไอ้สัตว์เลย บล็อกกันไปบล็อกกันมา
ไปโดนล็อกขาด
ตรงนี้เราแพ้บ่อยเฮ้ยแต่โทษทีโอเวอร์กลืน
ชิวชิวชิว ไปวิ่งกลับวิ่งกลับ
กันหลัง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  ไหน
<laughs>
มโนควายไม้มโน
เฮ้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
อะไรกูนี่แหละ
ข้างหลังเราเซโก เฮียนี่ขึ้นรถไม่ได้
เฮ้ยมึงมาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิมันรู้พี่ดำไปมึงมาตรงนี้ดินี่ตรงนี้ นี่ดิกูแล้วมา
กูเองมึงกดไลค์มึงกดไลค์กูเอง
กูกดเองกูกดเองมันทำอะไรไม่ได้มึงพูดที่อะไรมึงพูดที่อะไรสัตว์นรกฮะ
ยิงกูดิยิงกูดิ ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ไม่จะเล่นแต่กู
ข้างหลังเพื่อนโดนอุ้มไปทิ้งไว้ข้างหลังเยอะ
ดูหน่อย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 มันแย่งกันเล่นมันแย่งกันเล่นมันแย่งกัน
โอเวอร์รวมถม โอเวอร์รวมถมไปเลย
โกหลังโกหลัง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไหวไหมพี่กูไหวเฮีย
โอเวอร์รวมถมไปเลย โอเวอร์รวมถมไปเลยดันไปเอาเพื่อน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 
เบียมหลุดไปนะเบียมหลุด
ดันไปเอาเพื่อน
ต้องเซตเพื่อนพี่ดำต้องเซตเพื่อน
ดันไปเอาเพื่อน
เฮียอะไรตัดมองไปดิเฮีย
พี่คอนตอนนั้นชุบแล้วพี่คอนตอนนั้นชุบแล้วพี่
ดันไปเอาเพื่อนเร็วๆชก
เพื่อนนี้
กูยิงให้
กูหน่อยกูหน่อย
ไว
นำที่อะไรมึงปิดกูดิฟรียี่ฟรีโง่
ๆเร็วยิงอยู่
ดันมาหน้าหน่อย
ไวๆ เร็วๆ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 อย่าแตกกลม อย่าแตกกลมไปชุบใกล้ๆอย่าแตกกลม มึงเห็นเปล่าหลังรถอ่ะมึงเห็นเปล่า ดันไป หลังทางรถไฟ หลังทางรถไฟเร็วๆหลังทางรถไฟ หลังทางรถไฟ
ดำฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะเรียกเพื่อนไปหน่อย
เร็วๆตรงกลางถนนมึงได้ยินเสียงกูไหมตรงกลางตรงกลางถนน
ฝั่งนี้มันชุบเยอะ
สวย
คือตัวชุบมันดิเฮ้ยมึงดันขึ้นไปดิมึงดันขึ้นไป
ยิงแล้วเจ๊กยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไอ้ฟีดันขึ้นไปฟี
เร็วๆจบจบ
ไม่ตายนะไม่ตายไม่ตาย
จบ
ปืนบนรถฟรี
ไม่ตาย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 พอยัง
จบ เร็ว
สวย
ตาย
ตาย
ๆตรงกลางโอเวอร์มึงเคลียร์ตรงกลางให้หมดเคลียร์ตรงกลางให้หมด
เบิร์ดดิมึงเบิร์ดดิ
มึงบอกต่อดิได้ยินเสียงกูว่าบอกต่อดิ
ตรงกลางโอ้ยเคลียร์ตรงกลาง
เคลียร์ตรงกลางให้หมด
เออไปเลยเย็นมึงชุบเพื่อนดิ
มึงเอามันดิ
เคลียร์ตรงกลางให้หมด ไปล้วงปืนมาดิ
ไอ้เบิร์ดพี่มันเสียงดังจัดเลยพี่ดำมันเสียงดังจัด
เสียงดังแล้วไงโต้เสียงดังแล้วไงเสียงดังแล้วไง เร็วเร็วเร็ว มึงเห็นในวงไหมมึงเห็นในวงไหมมึงเห็นในวงไหม เดี๋ยวตกเกมหล่นเกมหล่นกดไว้อีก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 กดไว้
โอเวอร์ยิงไปโอเวอร์ยิงไป โอเวอร์ยิงไป
เฮ้ยไอ้ข้างหลังสองคันกูกลับกูกลับกูกลับเขากบใหญ่ ไม่เป็นไรอีกไม่ต้องไม่อีกอีกไม่เป็นไรอีกอีกลงไปเลยอีกลงไปเลยอีกลงไปเลย เฮ้ยเล่นถนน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  เล่นถนนเล่นถนน
ดำลงยัง
ยัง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เล่นเฉพาะคนหล่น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  เฮ้ยเทมาตรงหญ้าเทไปตรงหญ้าเล่นตรงหญ้าเล่นตรงหญ้าเล่นตรงหญ้า เล่นตรงหญ้าเล่นตรงหญ้าเล่นตรงหญ้า เล่นตรงหญ้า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 เล่นเฉพาะคนที่หล่นเล่นเฉพาะคนที่หล่น เล่นเฉพาะที่หล่นเฮ้ยมึงโฟกัสมาแตงกับไอข้างหลังด้วยโฟกัสมาแตงไอข้างหลังด้วย
ไอ้โฟกัสมาแตงด้วย
โฟกัสมาแตงไอข้างหลังด้วยโฟกัสมาแตงไอข้างหลังด้วยอีโวกับดอทอีโวกับดอทไปดูข้างหลังฮัลโหลบนแคปมึงเห็นไหมบนแคป ข้างบนข้างบนทางซ้าย
ไอ้ล่วงไอ้ล่วงพี่ หล่นแล้วพี่บนแคปหล่น
โอเคสวยบ๊อบโฟกัสไปบ๊อบ
มึงมาทำที่อะไร
สวยสวย
เฮ้ยมึง reset เพื่อนกันหน่อยนะเว้ย
เร็วเร็วเร็ว ครบอยู่เร็ว
โฟกัสไฟด้วยก่อ
เตรียมให้เราเตรียมให้
โอ้ยไม่เย่เลยตัดไม่มีเย่เลยตัด
หล่นนะผมหล่น
เฮ้ยมันเอาเพื่อนเรา
เฮ้ยมึงตัวหลังมึงตัวหลังเห็นตัวหลังไหมเห็นตัวหลังไหมตัวหลังไหม
ไม่กูชุบแล้วเพื่อนกูชุบอยู่มึงต้องโฟกัสกู
ชุบไปชุบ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  ฮัลโหลแดกยาวิ่งหน่อยแดกยาวิ่งหน่อยแดกยาวิ่งหน่อยแดกยาวิ่งเอาตัวหลัง ยิงให้แล้ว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 
พี่ดำบนแคมป์เหมือนเดิมพี่บนแคมป์
เฮ้ยมันโฉบไปมันโฉบไปมันโฉบไป
ไม่ได้ล็อกนะไม่ได้ล็อกพีเอ็มนะเห็นปะ
โดนกดอยู่
หลังไฟนะ
เร็ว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 
ตรงไหนพี่
มาเลยมาเลยมาเลยไฟใหญ่มา
ยิงยิงกดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้
ไว้เลยมาเชียร์ตับ
เราไปนะ
หลบหลบหลบ
ยิงเลยพี่กดไว้กดไว้
อย่าวิ่งไกลดิกูหน่อยทางขวาพีเอ็มหน่อยพี่ดม
พังเล่นไม่ได้นะ
พีเอ็มพีเอ็ม
ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยสวยสวยใจเย็นใจเย็นมาดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้ามา ดันเข้ามามึงดันเข้ามา ดันเข้ามา ดันเข้ามา มึงฟังกูอย่าสนใจอย่าสนใจคนข้างนอกเล่นตรงหญ้าเออกูได้ยินแล้ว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  ฮัลโหลโฟกัสหน่อยมึงเห็นไอเอ็กไหมมึงเห็นไอเอ็กไหมโอ้ยโดนชนโดนชนโดนเพื่อนชนโดนเพื่อนชน โดนเอทีอาร์ชนโทษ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 
ไม่ปิดชุบมันปิดชุบมันหลังเพื่อนเราโดนอุ้มไปนะ
พี่ดำบนจีดีโอพี่ดำบนจีดีโอ
เออ
สวยเอาเพื่อนไปชุบ
สวยสวย เฮ้ย ใครก็ได้ถือศพขึ้นรถกูมาใครถือศพขึ้นรถกูมาถือศพมันขึ้นรถกูมา สักคนขอแน่ขึ้นมา ปลดแล้ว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 เออ หล่นแล้วไอเอ็กหล่นไอเอ็กหล่นไอเอ็กหล่น
คนชุบหน่อย
ไอเอ็กหล่นไอเอ็กหล่นขึ้นมาขึ้นมา
คนชุบหน่อย
ขึ้นมา
เดี๋ยว
เห็นป่ะต้นไม้ในไฟอ่ะเพื่อนเห็นกูป่ะ
ยังเอาไอเอ็กหน่อยเอาเอ็กหน่อย
ดีกูหมดเอ้ยขอหน่อยเลข
เร็ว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 
ตายแล้วพี่ดำมันตายแล้ว
ไปทับมัน ทับมันเข้าไป ทับมันเข้าไป นี่โฟกัสเพื่อนนี่
ตรงหญ้าตรงหญ้า
เฮ้ยยิงยิงยิง
ตรงหญ้า
ไหวไหว
เฮ้ยมึงเห็นวงไหนเปล่ามึงเห็นในวงเปล่า มึงเห็นในวงไหมมึงเห็นในวงไหมสวย
มีอยู่ขวาต้น
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
หลัง BM BM
เออ
BM
กูฟาศพอยู่ฟาศพอยู่ฟาศพอยู่
พ่อศพอยู่พี่
บีเอ็มหนีบีเอ็มหนีบีเอ็มถอยบีเอ็มถอยบีเอ็มถอย สวยบีเอ็มถอยไปแล้วเร็วเร็ว ไวกว่านี้
สวย
มึงตัวนี้ยังไม่ตายมึงตัวนี้ไม่
มาเลยกับพวก
เออสวย
ไหวไหวเพื่อนไหว
ตาย
แล้วพี่กบหล่นแล้วกบหล่นแล้วกบหล่นแล้ว
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เฮ้ยตัวปืนตัวปืน ตัวปืนมึงฟังกูตัวปืนมึงว่างมึงหาจังหวะอุ้มศพขึ้นรถมา
ผมอุ้มแล้วพี่ผมอุ้มแล้วผมอุ้มแล้ว
มึงเห็นบนหญ้าไหมกูยิงแล้วสองตัว บนหญ้าสองตัวสวย เออ
คนนี่เหี้ย
เอากูยิงให้กูยิงให้ไปเลยแลมโบแลมโบเข้าไปช่วยในวงแลมโบไปช่วยในวงสวย
สวยสวยพี่
เฮ้ยเก็บตัวหลุดมาเนี่ยมึงเห็น48ป่ะหน้าบ้านมันอ่ะ
เน่เน่พี่
ในวงดูแลกันเองในวงดูแลกันเองไปก่อนในวงดูแลกันเองไปก่อน ในวงดูแลกันเองไปก่อน ขอยิงไว้พี่จะซ่อมรถ
มันโฉบตบนะเว้ย
ยี่ไม่มีกล่องส้มอ่ะขอหน่อยขอกล่องส้มหน่อย78 78
จากที่ได้ดูคลิปไปนะผมก็เป็นอะไรที่แบบมันมากๆนะผมมันจริงๆนะผม2แก๊งนี้ Over NTR ก็บทสรุปครับเป็นฝั่ง Over ที่เอาชนะไปแล้วก็ไกนาNTR ขอจบไปด้วยมูลค่าความเสียหาย 24M นะผมก็เป็น story สนุกๆหนึ่ง story ใน What City นะผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยครับผมสวัสดีครับ